นี้เรามาดู
สภาที่เคารพ
เรื่องที่มันเข้มข้นกันบ้างนะครับเปิดฉากโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับ
คิดว่าสมาชิกทุกท่านรวมท่านประธานคงทราบดีนะครับว่า
คือตั้งข้อสงสัยหนี้ของนายก
คุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
4,400 ล้านบาท ว่าเป็นนิติกรรมอำพราง
ตามมาตรา 160 ของรัฐธรรมนูญสำนักข่าวอิสรา
เพื่อจงใจจะหลบเลี่ยงภาษี
ระบุว่าตั๋ว PN ทั้ง 9 นี้
มูลค่าหลายร้อยล้านบาทเนี่ยใช่หรือไม่นะครับ
PN ที่มีเงื่อนไข
โดยเป็นบัญชีทรัพย์สินที่นายกยื่นต่อปปช.บอกว่ามีหนี้
เอามาก คือ
4,000 ล้าน
จะชำระเงินค่าซื้อหุ้นเมื่อทวงถาม
เป็นหนี้มาจากการยืมเงิน
โดยไม่มี
กู้ยืมเงินในครอบครัวเมื่อวันที่ 8 กันยายนปี
ซื้อหุ้น สา
59 ยืมเงินจากเครือญาติในวันที่ 9 มกราคมปี
ไม่มีกำหนดว่าจะจ่ายเงินค่าซื้อหุ้นกันเมื่อไหร่
66 แล้วก็ยืมเงินจากเครือญาติในวันที่ 8 พฤษภาคม
หมายความว่ายังไงครับ หนี้สินทั้ง9 รายการนี้
ปี
ที่มาจาก
66 รวมทั้งหมด 9 สัญญา โดยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหนี้สินดังกล่าวเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินหรือว่า PN ไม่ใช่รูปแบบเงินกู้ไม่มีกำหนดเวลาจ่ายเงินไม่มีการเก็บดอกเบี้ยหากชาตินี้ไม่มีใครทวงนายกแพทองธารก็ไม่ต้องจ่ายหนี้สินเพื่อเสียภาษีเป็นการซื้อหุ้นจากพี่สาวพี่ชายลุงป้าสะใภ้และก็แม่แล้วก็ออกตั๋ว PN แทนการจ่ายเงินไม่มีกำหนดเวลาจ่ายเงินไม่มีการเก็บดอกเบี้ยหากชาตินี้ไม่มีใครทวงแพทองธารก็ไม่ต้องจ่ายใช่หรือไม่ ในมุมของคุณวิโรจน์มองว่าหากนายกรัฐมนตรีได้หุ้นมาจากการให้ก็ต้องเสียภาษีการรับให้กับรัฐแต่หากซื้อก็ไม่ต้องจ่ายภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวรวมถึงไม่ต้องจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพราะไม่ใช่การจ่ายเงินสดดังนั้นเมื่อไปดูในรายละเอียดเท่ากับว่านายกรัฐมนตรีใช้ตั๋วสร้างหนี้ปลอมเลี่ยงภาษีสูงถึงกว่า218ล้านบาทซึ่งเงินก้อนนี้ถือว่าเป็นจำนวนมหาศาลครับ
คุณวิโรจน์บอกว่าถ้าหากนำเงินก้อนนี้นะคะมาเลี้ยงดูเด็กเรียกเกิด ลักษณะก็คือเป็นเด็กแรกเกิดนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เดือนละ600 บาทจะสามารถดูแลลูกหลานได้ถึง 5,000 คนตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 6 ขวบนะคะ หากนำมาจ่ายเป็นค่าอาหารให้เด็กจะได้อาหารที่ดีถึง 30,000 คนต่อ 1 เทอม หากนำมาจ่ายเป็นเบี้ยผู้สูงอายุตลอดทั้งปีจะทำให้สามารถประคับประคองชีวิตของคนวัยปู่ย่าตายายได้มากกว่าปีละ 350,000 คนค่ะ
ท่านประธานครับเงินภาษีก้อนนี้มหาศาลมากหากเรานำเอามาใช้เป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละ600 บาท จะสามารถดูแลลูกหลานของพวกเราที่เกิดขึ้นมาบนแผ่นดินนี้ได้ถึง 5,000 คนตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบ และถ้าเอามาจ่ายอุดหนุนเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนได้อิ่มท้องได้มีโภชนาการที่ดีก็จะทำให้เด็กนักเรียนของพวกเราได้กินอาหารกลางวันที่ดีถึง 30,000 คนต่อปีการศึกษาและถ้าเอาเงินก้อนนี้มาจ่ายเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ ตลอดทั้งปีก็จะทำให้เราสามารถประคับประคองชีวิตของคนในวัยปู่ย่าตายายของพวกเราได้มากกว่าปีละมากกว่า 350,000 คนผมอยากรู้จริงๆครับท่านประธานครับผมอยากรู้จริงๆชีวิตที่เป็นปลวกเป็นเพลี้ยคอยเอาเปรียบประชาชนช่อฉนประเทศแบบนี้ เวลาที่คนอย่างแพทองธารชินวัตรเดินเฉิดฉายอยู่กลางแจ้งเนี่ย เขาไม่เคยรู้สึกสำนึกสำเนียกอายฟ้าอายดินบ้างเหรอครับ
คุณวิโรจน์ยังบอกด้วยนะคะว่าปากที่เคยพูดว่ามีกินมีใช้ไปพร้อมกันแท้ที่จริงแล้วคือการหาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อให้มีกินกันเฉพาะกงสีอิ่มหมีเฉพาะตระกูล เป็นนายกหนีภาษีไม่มีศักดิ์ศรีที่จะดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปแล้ว ได้เวลาออกไปจากตึกไทยคู่ฟ้ากับกงสีที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไปได้แล้วค่ะนี่คือคุณวิโรจน์ส่วนอีกคนหนึ่งที่ก็มีการอภิปรายตั้งข้อสังเกตในกรณีเดียวกันนั่นก็คือการหนีภาษีหรือว่าเลี่ยงภาษีของนายกรัฐมนตรีก็คือคุณพิมพร พรพฤฒิพันธ์สสเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐค่ะเธอตั้งข้อสังเกตว่ากรณีนี้เธอไม่เข้าใจว่านายกมีเจตนาที่จะผ่องถ่ายทรัพย์สินโอนหุ้นกันระหว่างเครือญาติหรือไม่
โดยให้เหตุผลนะครับว่าปกติการกู้ยืมเงินหรือว่าการซื้อขายหากยืมกันจริงๆนะครับต้องกำหนดระยะเวลาการใช้คืนและต้องมีดอกเบี้ยตามกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 7 หากเป็นการกู้ยืมระหว่างบุคคลและไม่ได้ตกลงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ก็สามารถเรียกอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายได้เลยนะครับก็คือร้อยละ3 บาทต่อปี จากลักษณะตั๋วสัญญาใช้เงินจำนวนดังกล่าวหากคิดดอกเบี้ยตามกฎหมายจะคิดดอกเบี้ยเป็นจำนวนเงินสูงถึงกว่า132ล้านต่อปีซึ่งรัฐสามารถเก็บภาษีต่อเนื่องได้อีกเงินจำนวนนี้อาจจะไม่ได้มากนักแต่หากเงินจำนวนนี้ตกไปอยู่ในพื้นที่ธุรกันดารแบบที่ประชาชนรอคอยความช่วยเหลือก็สามารถสร้างประโยชน์ได้มหาศาล ส่วนประเด็นความผิดที่อาจจะเกิดขึ้นจากตั๋วสัญญาใช้เงินกว่า 4,000 ล้านบาทซึ่งหากมองในแง่ของการทำธุรกรรมกรณีดังกล่าวอาจจะไม่ได้ชี้วัดว่าขัดต่อกฎหมายในข้อใดอย่างชัดเจนแต่หากมองในเรื่องของจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับนายกควรจะชี้แจงให้กระจ่างครับ
ประเด็นดิฉันจึงตั้งข้อสังเกตว่าการกู้เงินตามตั๋วสัญญาดังกล่าวนี้เป็นการทำนิติกรรมที่อาจทำให้รัฐเสียหายจากรายได้ภาษีหรือไม่อย่างไร เมื่อไม่ปรากฏการตั้งภาระภาษีหนี้บุคคลธรรมดาเอาไว้ ตามกฎหมายประมวลรัษฎากรมาตราที่ 39 ค่ะเงินได้พึงประเมินย่อมหมายถึงตัวเงินที่เป็นตัวเงินรวมถึงทรัพย์สินและประโยชน์อย่างอื่นที่อาจประเมินมูลค่าเป็นตัวเงินได้เพราะฉะนั้นตั๋วสัญญาใช้เงินดังกล่าวที่เกิดจากการได้รับหุ้นก็ต้องถือเป็นเงินได้พึงประเมินเช่นเดียวกันค่ะหากมองในแง่ของการทำธุรกรรมแล้วกรณีดังกล่าวอาจจะไม่สามารถชี้ชัดว่าขัดต่อเรื่องข้อกฎหมายในข้อใด
ทีนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักตั๋วสัญญาใช้เงินหรือว่า PN ที่มีการอภิปรายจากคุณวิโรจน์เนี่ยนะคะ เป็นหนังสือตราสารค่ะซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ออกตั๋วให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งนะคะหรือใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน ตัวนี้ถือเป็นเอกสารทางการเงินที่ใช้ในการกู้ยืมเงินกันอย่างถูกกฎหมายค่ะในเอกสารนั้นจะมีสัญญาลายลักษณ์อักษรว่าจะกำหนดใช้เงินคืนในระยะเวลาที่กำหนดรวมไปถึงมีองค์ประกอบหลายอย่างเลยเช่นชื่อของผู้กู้แล้วก็ผู้ให้กู้เงินต้นอัตราดอกเบี้ยกำหนดวันชำระเงินวันสิ้นสุดการชำระเงินบางกรณีก็อาจจะมีเงื่อนไขอื่นๆที่หากผู้กู้กระทำผิดตามข้อกำหนดผู้ให้กู้ก็อาจจะทำการยึดทรัพย์ตามที่กำหนดกันไว้นอกจากนี้ยังมีตั๋วสัญญาอีกชนิดที่เรียกว่าตั๋วสัญญาใช้เงินตามความต้องการซึ่งไม่จำเป็นต้องมีกำหนดถึงวันสิ้นสุดการชำระเงินไว้ในตั๋วสัญญากู้เงินแต่จะขึ้นอยู่กับผู้ออกกู้ว่าจะเรียกเก็บเงินเมื่อไหร่ค่ะ